ตะกี้เราได้ประสบพบเจอกับอะไรครับอิด มึงบอกไปดิเมื่อกี้ <laughs> คือตะกี้พวกเราแพ้เว้ยคือที่ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อเพราะว่ากูมันแหลกเกินไอ้เหี้ยแม่งแหลกเล่นเล่นแล้วโทรแล้ว แล้วมันก็ถ่ายคลิปไปด้วยไอ้เหี้ยโคตรแหลกไอ้เหี้ยแม่ แหลกมากเลยไอ้เหี้ย และแต่ก็ไปถึงเวฟ40ซึ่งเจอบอสแต่ มึงตีไม่ถึงครึ่งหลอดไอ้สัตว์เล่นกากๆไอ้เหี้ยทีมกระจอกไอ้เหี้ยแม่มึงก็กระจอกด้วยอีก แล้วเสียงบ้านมึงก็กระจอกด้วยไม่เอาอะไรเลยอะมึงอะ มึงไม่เอาอะไรเลยอะ ไอ้เหี้ยดีใครอยากก็ว่า อะไรสัตว์
แบกกากไงเฮียช่วยไม่ได้
กระจอกเกินไปมึงอะไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งจอก
เฮียเวล155เฮียช่วยอะไรไม่ได้เลยแบกใครไม่ได้
155เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่